ไข่เจียวดอกสโหน ที่เขาเป็นแดงๆนี่คือดอกสโหนนะคะยายน้องเจียวแบบเกรียมๆพอมากินจริงๆแล้วเขาเลิกเกรียมเพราะยายน้องตำน้ำพริกอยู่ แต่วันนี้ดอกสโหนเยอะ อืมดอกสโหนเป็นดอกสโหน แซ่บแน่นอน กับซุปมะเขือ ยายเนียนมะเขือบ้านยายน้องนะคะ เดี๋ยวยายน้องเพิ่มปลาร้าลงไปของย่านี่มันเผ็ดโพด นี่ พริกตั้งเจ็ดแปดเม็ดพะนะสี่เม็ดห้าเม็ดนี่ก็เกินพอแล้ว ใส่หลายโพด แต่ก็เผ็ดดีค่ะกินกับข้าวได้อยู่ กินกับอัน ไข่เจียวใส่ดอกสโหน เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะคะ ดอกสโหนของเรา มื้อนี้ยายน้องเก็บดอกสโหนได้ประมาณสี่ห้าช่อ แซ่บเสยละค่ะ บ่เผ็ดดอกแซ่บอยู่เพิ่มน้ำปลาร้าไปแล้ว มะเขือนี่ก็เอามาจากบ้านยายแจ๊ดนะ บ้านพี่สาวคนโต มะเขือยายแจ๊ดสวยมาก ลูกใหญ่ใหญ่ อืม แซ่บอยู่เผ็ดดอก ชิมตอนแรกว่าเผ็ดพอมากินกับข้าวแล้วบ่เผ็ด อืม แต่น้องจะตำไม่ละเอียดนะคะเดี๋ยวน้องจะเอาไปเคี้ยว ซุปมะเขือสูตรยายน้อง แซ่บคือเก่า กินอย่างก็แซ่บนะคะ
อะไรตาอ้วน ไม่มี ไม่เลย
ไม่มี
ครับครับ
ไม่มีเลยเหรอตาอ้วน
กาแฟกระแป๋งหนึ่ง
รับประทานข้าวนะคะท่านผู้ช่วย
อ้าว ทานข้าวโอ้ให้ช่วยกินไหมล่ะข้าวนะ
ทานข้าวกับอ่าเมี่ยนมะเขือนะคะ
โอ้เนี่ยมะเขืออีกอร่อยดิ
จ้าประชาชนกินข้าวกับเมี่ยนมะเขือค่ะ
แม่กี่พัน
เดี๋ยว เราพูดกัน เราแล้วตัดใหญ่ให้กิน นั่นเออ นั่ง แห้งกับแห้งตัดใหญ่ เนี่ยอันนี้ได้ไปสามร้อยแล้ว
ครับครับ
หน้านี้ไปสองร้อย ห้าร้อย
ยืนหาได้ฮอดมือละร้อยอยู่บ่บุ
เข้ากัน ดอกโหนดอกโหน
ตายโลขายได้บ่ได้ที่ตู้เย็นอ่ะ
แต่ว่าสิไปเฮ็ดตัดหงตัดหญ้าถางป่าก็บ่ไหว
แช่ไว้ อืม
ถางของเจ้าของพอ
แต่อบรมแล้ว โอ้แต่คนว่าเลย
แค่ของเจ้าของนี่ก็พอละ
อืม นับกับ งาน งานประจำงานเป็นเด็ก จบ
สู้ๆจ้ะท่านผู้ช่วย
เออ
ประชาชนก็สู้ๆท่านผู้ช่วยก็สู้ๆนะคะ
ไป ร้อยสามร้อย คุยตัดไอ้ออกมาให้ให้ร้อยมาวะไอ้ร้อย รับมันว่าเคยวันน่ะ ค่ากับข้าว
ขอบคุณนะคะ ผู้ชมคลิปยายน้องจนจบมาหาเพื่อนค่ะ ปังๆดังๆนะคะทุกคน